สวัสดีค่ะ 8 ปีแล้วนะคะ เวลาพูดเหมือนนานแต่ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านไปไวมากจริงๆนะคะ เป็น 8 ปีที่เราได้รู้จักและได้ลองใช้เซรั่ม Dr.JiLL กันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ยิ้มเขินๆกับตัวเองเวลาที่ได้เห็นจุงกิทุกวันเช้าเย็นตอนใช้ BTS นะคะ จนวันนี้เนี่ย Dr.JiLL เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะคะ มาเป็น Dr.JiLL Advanced Serum นะคะ ก็คือเรียกว่าไม่ขายสูตรเก่าแล้วเลยนะคะ ขายสูตรใหม่นะคะ แต่ยังคงใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าขวดเดียวจบทุกปัญหาอยู่ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่ายังคงความเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ แบบเบ็ดเสร็จตัวเดียวจบที่เน้นให้ผิวฟูสุขภาพดีนะคะ ทีเนี้ยคำว่าผิวฟูในแบบของ Dr.JiLL เนี่ยเขาหมายถึงจัดการกับสัญญาณแห่งวัยนะคะ เช่นลดริ้วรอยนะคะ ลดความแห้งกร้าน ไปเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยดูอิ่มน้ำดูนุ่มเด้งนะคะ แล้วก็ลดความหมองคล้ำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ ทีเนี้ยพิมมีทั้งรุ่นเดิมนะคะ และรุ่นใหม่ให้เห็นนะคะ นี่คือจะเป็นหน้าตาของกล่องนะคะ นี่รุ่นเดิม รุ่นใหม่สังเกตง่ายมากเพราะว่าคำว่า advanced ใหญ่มากนะคะ เพราะนั้นเนี่ยหยิบไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับตัวขวดก็เช่นกันนะคะ คือสูตรเดิมนะคะ แล้วก็สูตรใหม่ก็จะสังเกตว่าสูตรใหม่เนี่ยเขียนคำว่า advanced ใหญ่มากนะคะสำหรับตัวขวดเนี่ยอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือยังคงคุณภาพดีไซน์เดิมนะคะ คือจะเป็นขวดแก้ว ที่เป็นขวดแก้วทึบแสงนะคะ เพื่อเป็นการปกป้องสารบำรุงที่อยู่ในนั้นเนาะแล้วก็มาในรูปแบบของขวดปั๊มนะคะ ซึ่งมีแคปตรงนี้ให้ด้วยเผื่อเราจะพกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ จะได้สะดวกนะคะทำให้ไม่หกเลอะเทอะ แล้วก็ความที่เป็นหัวปั๊มเนี่ยทำให้สามารถกำหนดปริมาณได้ง่ายนะคะ สะดวกแล้วก็เมื่อใช้เสร็จปิดไว้ก็คือสะอาดแน่นอนนะคะ ต่อเนื่องใช้กันไปยาวๆจนหมดขวดค่ะตอนนี้เราเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมาดูกันค่ะว่าเนื้อของทั้งสองสูตรนั้นต่างกันอย่างไรค่ะ นี่จะเป็นสูตรใหม่นะคะ1ปั๊ม แล้วก็สูตรเดิม1ปั๊มนะคะ ดูสีสันกันก่อนเลยนะคะ ดูหน้าตา ชัดเลยไหม สูตรเดิมคือแบบฟืบเลยนะคะ ไหลลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสูตรใหม่เนี่ยมีความคงตัวกว่า เข้มข้นกว่า เข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะว่าส่วนผสมต่างๆที่เขาใส่เพิ่มเข้าไปนะคะสำหรับสูตรเดิมเนี่ยจะแบบฟืบไหลลงมาอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวพิสูจน์กลิ่นนิดนึง สำหรับกลิ่นนะคะ คือจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ แต่ก็อ่อนมาก แล้วก็จากที่พิมสังเกตจากการใช้มาหลายสัปดาห์เนี่ยนะคะ ก็คือ เมื่อลงบนผิวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเขาซึมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยนะคะ ก็คือแทบจะไม่เหลือกลิ่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไปตีกับอะไรอย่างอื่นที่คุณใช้แน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพิมจะลองเกลี่ยให้ดูนะคะ สำหรับ สูตรเดิมเนี่ยก็คือจะมีความ watery นิดนึง มีความแบบเบสน้ำให้ความรู้สึกเหมือนกับมีน้ำบนผิวอะไรแบบนี้นะคะสำหรับสูตรใหม่เนี่ย จะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ emulsion เข้มข้น เซรั่มข้นๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกันนิดนึง แต่จากที่พิมได้ทดลองใช้เนี่ย แล้วพิม test 2ตัวนี้เนี่ยนะคะ แต่เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาค่อยๆเซ็ตตัวด้วยนะคะ ก็คือ สูตรใหม่เนี่ย ซึมได้เร็วใกล้เคียงกันกับสูตรเดิม คือเรียกว่าเบียดกันมามากๆเลยค่ะ คือมีความสามารถในการซึมซาบลงสู่ผิวไว แล้วก็ไม่หนึบหนับด้วย แต่ทีเนี้ยต้องยกให้เขานะ เพราะว่าสูตรใหม่เนี่ยมีการเพิ่มส่วนผสมต่างๆเข้าไปมากมายนะคะ การที่สามารถที่จะซึมซาบลงสู่ผิวได้รวดเร็ว เท่าๆกับสูตรเดิมเนี่ย ก็แปลว่าเขาต้องพัฒนามาเยอะแล้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ finishing ที่พิมพ์ได้บนผิวของตัวเองเนี่ยนะคะ หลังจากที่ใช้เนี่ย ปกติพิมพ์จะใช้ 2 ปั๊มนะคะสำหรับ 1 ใบหน้า แล้วก็ถ้าเกิดคอด้วยก็อีก1นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนึงจะใช้ 3 ปั๊ม ทีเนี้ยหลังจากที่เขาเซตแล้วเนี่ยนะคะ ไม่มี finishing อ่ะต้องพูดอย่างนี้คือเหมือนได้ผิวเดิม เพียงแต่จะรู้สึกถึงความยืดหยุ่น คือความขยับได้ ความหนึบหนึบดึงดึงของผิวที่แบบว่าไม่ได้แห้งตึงเหมือนกับหลังจากที่ล้างหน้ามาใหม่ๆนะคะ ท่านไหนที่มีผิวแห้งอ่ะจะรู้เลยว่าล้างหน้าออกมาพอซับแห้งใหม่ๆเนี่ยคือมันจะตึงไปหมดนะคะ ไม่มีความ ดึงหนึบหรือจับติดอะไรอย่างนี้ไม่มีทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ลง2ปั๊มเนี่ยก็คือให้ความรู้สึกคืนตัวมากขึ้น สามารถที่จะจับขยับผิวเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ พอหลังจากซึมไปแล้วอย่างที่พิมบอกคือเหมือนไม่มี finishing คือเขาจะให้ผิวเหมือนผิวเดิมของเราอะค่ะ ซึ่งในความรู้สึกของพิมเนี่ยคือดีมากๆ เพราะว่าสาวๆเราหลังจากที่เราลงเซรั่มเราลงกันแดดอะไรเสร็จแล้วเราจะต้องไปแต่งหน้ากันที่ skin care เนี่ยบางทีให้ finishing อะไรที่มันเยอะมากเกินไปเนี่ยนะคะ บางทีมันไปข่ม makeup เรานิดนึงค่ะ เพราะนั้นเราอยากให้ได้ผิวที่เป็นผิวเดิมของเรา แล้วก็พร้อมที่จะแต่งหน้าต่อด้วยค่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าสารสกัดรางวัลระดับโลกที่ทาง Dr.JiLL เพิ่มมาในสูตรใหม่เนี่ยเขาเขียนไว้ข้างกล่องเลยนะคะว่าเป็น Three Award Winning Active Ingredients นะคะ มีอะไรกันบ้างสำหรับในกลุ่ม Advanced Anti-Wrinkle นะคะ มีด้วยกัน 3 ตัว โดยตัวแรกเนี่ยคือ Colflac Remaster ค่ะ เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมคอลลาเจนนะคะ จากพืชช่วยกระชับผิวที่ชั้น Epidermis แล้วก็ฟื้นฟูลึกลงไปถึงชั้น Dermis เลยนะคะสำหรับตัวที่2เนี่ยคือ Galactinol Advanced นะคะ เป็นสารสกัดจากเมล็ดฝ้ายแล้วก็รำข้าวค่ะ เป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะในชั้น Dermis ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนให้กับผิวด้วยค่ะสำหรับตัวที่3นะคะ คือตัวที่ชื่อว่า Joy Bliss ค่ะ ชื่อก็ดีแล้วนะคะ Joy Bliss นะคะ เป็นสารสกัดสเต็มเซลล์จากองุ่นนะคะ แล้วก็ราก Black Cohosh นะคะ เป็นการเติมเต็มไขมันค่ะ ให้กับ ผิวของเรานะคะที่ชั้น hypodermis ช่วยให้ผิวเนี่ยอวบอิ่มแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 2 คือ Advanced Moisture Booster นะคะ เป็นการใช้นวัตกรรมไฮยาโมเลกุลเล็กค่ะ ซึ่งสามารถอุ้มน้ำได้ถึง 1,000 เท่านะคะ ของ Hyaluronic Filling Sphere เป็นการเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเนี่ยอย่างยาวนานค่ะสำหรับกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือ Advanced Whitening Repair ค่ะ เป็นการใช้ 3 กลไกนะคะ เพื่อผิวที่ดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ โดยใช้อะซิทิลกลูโคซามีนหรือ NAC นะคะ แล้วก็ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน B3 นั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Dr.JiLL กันอยู่แล้วนะคะ ขวดต่อไปก็จะกลายไปเป็น Dr.JiLL Advanced Serum นะคะ จะได้ enjoy กับส่วนผสมดีๆ ทันสมัยทันสมัยบำรุงฟื้นฟูผิวสไตล์ Dr.JiLL นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลองใช้ ถ้าลองใช้ขวดแรกแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่รู้สึกว่าข้อมูลในวิดีโอนี้ยังไม่เชิงลึกมากพออยากได้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะสั่งซื้อก็ได้นะคะ ลองติดต่อไปที่ Line Official ของ Dr.JiLL นะคะที่ @drjill หรือ @dr.jill ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้พิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ